1 hour later.
เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีลิงที่วัฒนาการและทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่เกม Callofdutymobile แล้วก็ผม F DROF คนดีคนเดิมนั่นเองนะครับผม วันนี้นะฮะก็มาอยู่กับด่านของเก่านั่นเองนะครับ ก็เป็น Battle Royale แบบของเก่านะแต่ว่าวันนี้เนี่ยจริงๆคลิปนี้เนี่ยผม ก็จะอัดนั่นแหละแต่ว่ามันไม่ได้ AirDrop เลยอีกแล้ว <laughs> ไม่ได้ AirDrop อีกแล้วนะผมไม่ได้ตั้งใจที่จะไม่เอา AirDrop นะแต่ว่าไม่ มัน ช่วยไม่ได้จริงๆนะครับคือผมมากับเพื่อน2คนนะครับแล้วก็มี ผมไปหาจากแชทโลกมาอีก2คนนะครับซึ่งก็เดี๋ยวมาดูกัน <laughs> นะครับโอเคยิงมาก่อนบอทตัวแรกนะครับ โอเค ไป ผมก็รีบๆตัดนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันไม่มีอะไรนะครับก็เดี๋ยวไปเอาอัปเกรดกันเลยดีกว่านะครับ เฮ้ยโอ้โหเสียงตีนอย่างงี้น้องบอทจ๋าสวัสดีครับ แน่นอนนะน้องบอทจ๋าแน่นอนละน้องบอทจ๋า เดี๋ยวหาปืนเอ้ยนี่ไง fennec โอ้โหพูดถึงมาเลย กำลังจะบอกว่าต้องหาปืน SMG ดีๆเล่นนะครับก็เอา fennec มาเล่นเลยแล้วกันแล้วก็ AK นะครับแล้วก็มาเอาอัปเกรดนะครับ คือผมตั้งใจจะไปเอา AirDrop นู่นนี่นั่นแหละครับแต่ว่าเดี๋ยวมาดูกันเพราะอะไรผมถึงได้ ไม่ได้ AirDrop นะครับ โอเคตอนนี้ได้เกาะม่วงมาอันนึงนะครับ ผมคิดถึงอะดรีนาลีนมากเลยนะสมัยก่อนนะ วิ่งรอบวงวิ่งนอกวงนะเล่นอะดรีนาลีนอย่างเงี้ยโอ้โห มันนะครับ เดี๋ยวแต่สมัยนี้ก็มันแหละจริงๆนะฮะ โอเคเอ้ยมีคน หนึ่งคนเฮ้ยแท็บไม่เห็นเดี๋ยวเอ้า <laughs> ผมไม่ได้เล่นนินจาผมลืมโทษทีโอ้โหเล่นโล่แล้วไปกลางโล่ซะงั้นผมจะดึงสลิงหนี ให้หนีแท็บไงหาที่เปลี่ยน นะครับไม่เป็นไร เดี๋ยวต้องขี่ฮอหนีก่อนแล้วกันนะฮะ โอเค โอ้โหเต็มเลย โอ้โห2ตัวที่เห็นนะครับ2ตัว นะฮะ โอเคเดี๋ยวจอดแถวนี้ก่อนแล้วกันไม่กล้าชาร์จนะครับเพราะว่าไม่มีแม็ก Fennec นะครับเพราะเขา2ตัวผมไม่มีแม็ก Fennec นะครับเล่นยาก เฮ้ยไอ้นี่โดนชน โดนชนไปปิวเลยเดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยวเสียงตีนเข้า ข้างหลังมาสิครับมาสิครับคิดว่าเฟี้ยวอ่ะคิดว่าเฟี้ยวเอ้ยเกือบโอ้เกือบตาย อย่าน้องอย่า โอเคครับข้างหน้าเหลืออีกตัวหนึ่งนะครับตัวผู้หญิงขวามือนั้นข้างหน้าเราเลย โอ้เพื่อนตายพระเอกนางเอกโอ้โหไม่เป็นไรครับ น่าจะชุบกันได้นะครับเบอร์4ชุบอยู่นะ ผมเอาตัวนี้ก่อนเลยละกันเอาตัวนี้ก่อนเลยละกัน ได้มา2ตัวแล้วครับตรงนี้อุ้ย ของฟูแล้วเนี่ยตัวนี้อ่ะ ได้แม็กมาเล่นหน่อยครับ Fennec 40 นัดโอเคเลยนะครับ ผมว่า35นัดมันยังน้อยไปนะผมว่า40นัดอะ Fennec กำลังดีเลยนะครับ จัดไปแล้ว4ตัวหล่อๆไป บอท ยิงบอทไปกี่ตัววะยิงบอท2ตัวยิงคน2ตัวแล้วฮะตอนนี้ ไปเดี๋ยวผมปั๊มเกาะปั๊มอะไรให้เรียบร้อยก่อนครับตอนนี้เพื่อนลุกขึ้นมาแล้วนะฮะ เพื่อนลุกขึ้นมาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมบินหาอีกหน่อยหนึ่งแล้วกันเพราะแถวนี้ยังมีนั่นไงนั่นไงสเก็ต โอ้โอ้พระเอกนางเอกไปอีกแล้ว <laughs> รอบที่2แล้วนะฮะ โอ้แล้วผมช่วยไม่ได้ด้วยอยู่ในหมอกนะครับแล้วก็โหเขาเยอะเขาประมาณ3ตัวนะครับไม่ไหวนะ ปล่อยนอนไปก่อนแล้วกันเพื่อน ไม่เป็นไรนะครับ พระเอกหนังเอกเราไปแล้ว2รอบนะครับ <laughs> โอ้ ชื่อเขานะผมไม่ได้ลามกนะแต่เป็นชื่อของเขาจริงๆครับเบอร์1นะฮะ ยิงเข้าดิยิงเข้าดิโอ้โหตายไปซะ น่าจะโดนเพื่อนเรามาเยอะแล้วนะครับเลยเลือดเหลือนิดเดียวนะครับโอ้ยเล่นบ้องด้วย ถ้าเป็นปืนเก็บพื้นนะผมเล่น Fennec ดีกว่า นะแต่ถ้าเป็นปืน airdrop อะผมจะเล่นจะเป็น MX9 นะฮะ ตอนนี้ก็ได้ทั้งหมดไป5 kill แล้ว โอเคข้างหลังยังมีอยู่เดี๋ยวผมบินดูนี่ โห กองทัพหนึ่งอะ3คนนะครับ2คนหน้ามา2คนตอนนี้ ได้ไหมนะเพื่อนผมเอาไงดีผมไปรับ เบอร์นี้ก่อนดีกว่ามาแล้วเพื่อน มาครับ ขึ้นมาฮัลโหล ไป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 โอ้โดนยิง โอเคโอ้โห War Machine ด้วย ชิปแล้ว เดี๋ยวผมดูเอ้ยเพื่อนผมโดนผมต้องชาร์จตอนนี้แหละนะครับ ระหว่างมันนัวกับเพื่อนผมโอเคเพื่อนตายอีกแล้วกูเฮ้ยอ้าวค้าง อะไรจ๊ะโล่โล่เหรอโอเค เฮ้ยข้างในตัวนึงนะครับหลบหลัง <laughs> หลบหลังโล่มันขอใช้โล่หน่อยนะฮะ โอ้โหสเก็ตมาแล้วตัวหนึ่งซ้ายมือเดี๋ยวผมชุบเพื่อนก่อนนั่นไง น่าจะชุบทันนะทันปะมันจอดไหม จอดเหรอมานี่ดิมานี่ดิโหม่ไปไง Fennec ยังไงก็โกงนะฮะ เก็บไปทั้งหมด3คนนะจุดตุดจะจุดตุดอะไรจะจุดนี้นะฮะ เพื่อนตายไป2นะครับเบอร์1นี่ล้มไปน่าจะ3รอบตายรอบหนึ่ง <laughs> ล้ม3ตาย1ใช่วะเฮ้ยล้ม2ตาย1นะครับเบอร์1ล้มตอนแรกแล้วเพื่อนชุบขึ้นมาได้แล้วก็ไปตาย ครั้งที่2เมื่อกี้นะครับ โอเคตอนนี้ก็ฆ่าทั้งหมด8คนแล้วถามว่าจุดนี้เดือดไหมเดือดนี้บอทโอ้ได้คิวฟรีมาคิวหนึ่ง9ตัวแล้วนะเดี๋ยวรออีกคิวหนึ่งก็จะครบ10ก็จะแบบ ฟินแล้วเห็นเลข2ตัวนี่ ฟินเลยนะครับอันนี้เพื่อนกำลังโดนยิงอยู่เพื่อนเบอร์4ล้มอีกแล้วนะครับเพื่อนผมเองอันนี้ <laughs> โอเค มันอยู่ไหนวะผมได้ยินเสียงป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กแถวนี้ เอ้าโอ้โหนอนอยู่นี่หวัดดีครับ10ตัวเน้นๆไปชุบเพื่อนขึ้นมา มาเพื่อน นะฮะสเก็ตบอร์ดก่อนโอ้โหเบอร์1ไปลงฝั่งนู้นเลยเว้ย จะตายอีกเว้ยนะ <laughs> ผมไม่ได้ดูถูกนะแต่ว่าผมเป็นห่วงเฉยๆ นะครับโอเค เอ้ยเดี๋ยวโอ้โห ข้างหลังเราโดนรวบ2เลยแต่ผมดูข้างหน้านี้ก่อนเพราะข้างหน้านี้เดือดมากฮอ2 3ลำฮอ2ลำนะครับ โอเค นะต้องกลับไปช่วยเพื่อนแล้วแหละนะครับแถวนี้ไม่น่าจะมีคนให้ผมฆ่าแล้วนะถ้าผมฆ่าเบอร์1น่าจะช่วยเพื่อนไม่ได้เลย <laughs> นะครับ ดูจากทรงแล้วนะฮะน่าจะเล่นยากมากตอนนี้ โอเค มาวัดกันหน่อยเพื่อน มาวัดกันหน่อยฮอลำหนึ่งนะครับ บนหัวแล้วก็รถอีกคันหนึ่งโอ้โหจะเยอะไปไหนเนี่ย มาดิ มาดิข้าไม่กลัวเองหรอกมา มาพุ่งตรงมาไอ้หนูเอ้าโอ้โหเสือกไม่ชน เจ็บจี๊ดไม่เป็นไรมาผมชูเพื่อนล่อมันก่อน ถ้ามันลงผมเอาแน่ มาดิ มาดิผมเล่นหลังโล่ได้นะผมเลยไม่กลัวนะโอเคครับ เบอร์3ตาย นะครับชูไม่ทันเอ้ยข้างหน้ามีคนนึงแต่ผมเอารถนี่ก่อนผมรำคาญมากเลย ลงก็ไม่ลงนะครับมึงไม่สู้จริงๆเหรอ จะแตกแล้วครับเอ้ยทำไมยิงไม่โดนอ่ะอ้าว What the ไม่เป็นไรครับตอนนี้ เดี๋ยวผมไปเก็บแท็บเบอร์3ก่อนนะครับ ข้างหน้ามีคนนอนเก็บโอ้โหอย่างเนียนเลย เดี๋ยวนี้นอนกล่องเนียนมากเลยคนชอบนอนกล่องกันนะครับนอนกล่องนี่คือหมายถึงแบบกล่องศพอย่างเงี้ยเขานอนทับกล่องศพเหรอคือมันเนียนมากนะครับมันมีช็อตอยู่นะครับในเกมเนี้ย เดี๋ยวผมให้เพื่อนๆได้ดูเพื่อนๆได้เห็นแน่นอนครับนอนกล่องเป็นยังไง step นี้ผมบอกเลยว่าโกงนะครับโคตรโกงนอนกล่องโคตรโกงนะครับ ผมรู้สึกว่า Call of Duty ตอนนี้ step การนอนเยอะขึ้นมากเลยนะครับเอ้ยเดี๋ยวโดนอะไรวะเนี่ย ขอปั๊มเกาะก่อน ไม่ไหว โล่ก็ดีเหมือนกันนะผมเล่นโล่เพราะว่าผมไม่ได้ตั้งใจจะเล่นโล่เอ้ยเดี๋ยวข้างหน้ามีคนเอ้ยชิบะวางเด็กทับเด็กทับอะไรวะ <laughs> แท็กดับแท็กดับดักดักแท็กดัก อะไรวะเนี่ย โอเคแต่มันไม่เอาครับมันน่าจะใกล้ตายหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ แต่เขาพิ้วมากเลยนะเฮ้ยนั่นไง โอ้โหมาดิโอ้โหสไลด์อย่างยาวไม่ตายว่ะ เนี่ยท่านผู้ชมเห็นว่าขวามือจริงๆในคลิปผมยังไม่เห็นนะครับแต่เนี่ยเขานอนอยู่กล่องขวาเห็นป่ะเนี่ยแต่ผมไม่เห็นนะครับในคลิปอ่ะ คือเนียนมากถ้าเขาหันกลับมายิงผมก็คือผมจบแล้วนะครับ คือเทคนิคเนี้ยผมต้องเอามาใช้บ้างแล้วแต่จริงๆเขาน่าจะรู้กันนานแล้วครับแต่ผม คือผมเป็นสไตล์เล่นไม่แอบอยู่แล้วผมเล่นบุกอยู่แล้วครับคือบุกไม่ให้รู้ตัวมากกว่า เพราะผมเล่นสลิงไงนะฮะ โอเค เฮ้ยข้างหน้าว่ะข้างหน้าว่ะ ออบอทโอ้โหจบเลย12คนแล้วนะฮะโอเคเลย มาดิมาลาดเพื่อนสักหน่อยไปโอ้โหจบไป เหลืออีก5คนนะครับ5คนสุดท้ายน่าจะเหลืออีก2คน ศัตรูนะฮะเพราะว่าผมเหลือกัน3คน นะครับผม โอเค แต่ขับรถหาก่อนเลยแล้วกัน แต่เอ้ยผมเห็นแล้วขวามือเห็นปะทางเนิน นี่ไงจ๊ะเอ๋สวัสดีครับเอ้า what ว่า ฮะ ทำไมผมแพ้ช่างมัน เนี่ยมาดูพระเอกหนังเอ็กกันดีกว่านะครับ โอ้โหผมโดนได้ไงวะไม่เป็นไรนะครับผมไม่ได้กางโล่ผมกางว่าผมชิวๆอยู่แล้วเมื่อกี้ลืมไม่ได้ลืมหรอกตั้งใจ โอ้โหเป็นไง นี่โอ้โหด้วยไงยิงสักนัดหนึ่งโดนเปล่าอะไร <laughs> ยิงไม่โดนเลยนะครับ อะไรของเขาวะเนี่ยนะ ฝึกเยอะๆนะครับพระเอกหนังเอ็ก <laughs> ไม่อะที่ผมแซะเขาบ่อยๆเพราะเขา หลังเกมอ่ะแต่ผมไม่ได้ตัดมาให้ดูเขาบ่นนะครับเขาบ่นแบบงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งอ่ะ <laughs> ฆ่าไป2คนเองนะครับผมนะฮะก็ดูเอานะครับ นะฮะ ก็นะฮะผมจริงๆผมไม่ได้ตัดมาให้ดูนะครับช่วงที่เขาพูดนะฮะซึ่งผมไม่พอใจแต่ว่าไม่เป็นไรเราก็จบๆไปนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ที่ต้องมาเจอคนแบบนี้นะฮะก็ ถ้าได้ดูคลิปผมก็นะฝึกเยอะๆนะครับขอบคุณมากครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผม